สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการจัดประสบการณ์วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้น ป.สี่ โดยครู montira P ลื้มใจค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องโจทย์ปัญหาการหาค่าเฉลี่ย นะคะ ขอชื่นชมนักเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการหาค่าเฉลี่ยของจำนวน นักเรียนสามารถทำได้โดยความตั้งใจเรียบร้อยและส่งการบ้านคุณครูมาถูกต้องนะคะ ก็แสดงว่านักเรียนมีความสนใจนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เรียนแบบออนไซต์ คือตัวตัวต่อตัวกับคุณครูในห้องเรียน แต่เราก็สามารถสื่อภาษาที่นักเรียนสามารถรับรู้และเข้าใจได้นะคะ อันคุณครูก็ภูมิใจนะคะ คุณครูทุกคนพยายามค่ะ นักเรียนพยายามด้วยนะคะ มาดูค่ะ โจทย์ปัญหาวันนี้ข้อที่หนึ่ง แม่ขับรถพาลูกๆไปเที่ยวทะเล ชั่วโมงที่หนึ่ง ขับรถได้ระยะทาง ห้าสิบสี่ กิโลเมตร ชั่วโมงที่สอง ขับรถได้ระยะทาง สี่สิบแปด กิโลเมตร ชั่วโมงที่สาม ขับรถได้ระยะทาง หกสิบ กิโลเมตร แม่ขับรถได้ระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร นะคะมันอาจจะดูแล้วเหมือนกับว่ามีตัวเลขเยอะ นักเรียนดูคำถามเขาถามเป็นกิโลเมตร เขาไม่ได้ถามเป็นชั่วโมงนะคะ ดังนั้นเรามาหาตรงกิโลเมตรค่ะ จำนวนที่เราสามารถจับได้ เอาวิธีคิด เราจับตัวเลขไหนได้บ้างนะคะ ขีดเส้นใต้สองเส้นนะลูกนะ แม่ขับรถได้ระยะทางรวม ตามคำถามเลยค่ะ แม่ขับรถได้ระยะทางรวม รวมก็คือนำระยะทางทั้งหมดมาบวกกัน แล้วหาค่าเฉลี่ยโดยการหารนั่นเองนะคะ เอาดูระยะทางแรกคือเท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่ อันที่สอง สี่สิบแปด ระยะทางชั่วโมงที่สาม หกสิบ นี่แหละค่ะ เรานำจำนวนเหล่านี้มา บวกกันเลยค่ะ เพื่อให้ได้ระยะทางรวม นะคะ ได้เท่าไหร่คะ ห้าสิบสี่บวกสี่สิบแปดและหกสิบ นักเรียนช่วยคุณครูบวกหน่อยค่ะ สี่บวกแปด สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองใส่สองทดหนึ่ง ห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกหกเป็นสิบห้าบวกทดมาอีกหนึ่งเป็นสิบหก ใช่ไหมคะ ดังนั้นได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโลเมตรนะคะ มาดูใช้เวลาในการขับรถร่วม กี่ชั่วโมงคะ สามชั่วโมงค่ะ ดังนั้นเรามาหาค่าเฉลี่ยต่อชั่วโมงนะคะ ค่าเฉลี่ยได้มาจากผลรวมของระยะทางหารด้วยเวลาค่ะผลรวมระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบสอง หารด้วยเวลาคือ สาม ชั่วโมงค่ะ สาม หกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบสอง หารด้วย สาม นักเรียนตั้งเครื่องหมายหารสั้นก็ได้หารยาวก็ได้นะคะ ในกระดาษทดนะคะ ได้คำตอบเท่าไหร่ของคุณครูได้เท่ากับ ห้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ดังนั้นเราก็ตอบตอบและขีดเส้นใต้สองเส้นด้วยไม้บรรทัดนะคะ ทาบให้ขึ้นตรงเลยค่ะ แม่ขับรถระยะทางเฉลี่ยรวมแล้ว ห้าสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ มาดูข้อต่อไป ข้อที่สอง พ่อขับรถพาครอบครัวไปเที่ยวทะเลตามแผนที่มีระยะทางรวม หกร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร พ่อใช้เวลาขับรถทั้งหมด เก้า ชั่วโมง หากเราต้องการทราบว่าพ่อขับรถได้ระยะทางเฉลี่ย ชั่วโมงละกี่กิโลเมตร จะมีวิธีการคิดอย่างไร มาดูนะคะ อันนี้เขาบอกระยะทางรวมและเวลามาเลยค่ะ ง่ายกว่าข้อเมื่อกี้ไหมคะ เราแค่นำไปหารกันใช่ไหมลูก ขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ พ่อขับรถได้ระยะทางรวมใส่ไปเลยค่ะที่จดระบุมาคือ หกร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลาในการขับรถรวม เก้า ชั่วโมงนะคะ ตามที่โจทย์บอกนะคะ ข้อนี้เราไม่ต้องหาความรวม เราหาค่าเฉลี่ยอย่างเดียวเลยค่ะ ระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละ ก็นำระยะทางทั้งหมดนะคะ หารด้วยเวลาค่ะ ระยะทางทั้งหมดคือ หกร้อยสี่สิบแปด หารด้วย เก้า คือเวลาค่ะ ดังนั้นเท่ากับนักเรียนคิดในกระดาษทดนะคะ ของคุณครูได้เท่ากับ เก้าสิบเจ็ด ชั่วออกกิโลเมตรค่ะ ขอโทษค่ะ ตอบตอบขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะตอบพ่อขับรถระยะทางเฉลี่ยชั่วโมงละ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรค่ะ เป็นไงคะ พอเข้าใจใช่ไหมลูก เปิดการบ้านวันนี้เราทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณแม่รวมปริมาณการใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ในรอบหกเดือนได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วย คุณแม่ต้องการทราบว่าการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านโดยเฉลี่ย ในแต่ละเดือนมีปริมาณเท่าใด เพื่อใช้ในการวางแผนค่าใช้จ่าย ภายในบ้านต่อไป อ่า นี่นะคะ หก เดือน ดังนั้นเรานำจำนวนนี้ไปหาค่าเฉลี่ยเลยค่ะ วิธีคิดขีดเส้นใต้สองเส้น ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภายในบ้านรวมเรารู้ยอดรวมแล้วใช่ไหมลูก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน่วยค่ะ แล้วเรามาดูการใช้ในรอบกี่เดือนคะ หก เดือนค่ะ อ่า เราก็มาหาค่าเฉลี่ยของแต่ละเดือนค่ะ โดยการยุนำยอดรวมหารด้วยการใช้แต่ละเดือนค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารด้วยหก อ่า ได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน่วยค่ะ ต่อเดือนนะคะ แสดงว่า หนึ่ง เดือนนั้น เราใช้ไปเท่าไหร่คะ แสดงว่า หนึ่ง เดือนนั้นเราใช้ไป หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หน่วย ตอบขีดเส้นใต้สองเส้นเลยค่ะ อ่า ตอบเลยค่ะ ใช้ไฟฟ้าโดยรวมเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หน่วยค่ะ อ่า เดี๋ยวโรงเรียนคนไหนไม่ทันค่อยบันทึกย้อนหลังนะคะ อ่า วันนี้เรามาสรุปบทเรียนกัน การหาค่าเฉลี่ยสามารถคำนวณโดยการนำผลบวกของจำนวนต่างๆ หารด้วยจำนวนทั้งหมดที่นำมาบวกกันนะคะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวคนไหนทำไม่ทันสามารถเปิดดูคลิปวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ อ่า วันนี้เราก็ขอจบบทเรียนเพียงแค่นี้ไว้พบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ ครูติ๋วขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ